ซอยหมูสามจั้นหื้อปอดีกำเนาะ โอ้ เกลือป่นยังต๋ำอยู่ สุดเนี่ยครับผม
อีซูซุครับ
เนี่ยครับผม
รสดี
อ้าว สบะเล็กโยสมะลาย นี่ครับ
จ๊ะเอ๋ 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 อ้าย มีหยังผมหูดเน่าครับนี่
มีครับ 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 น้ำสมุนไพร
หูดเน่าครับ
พอของแต๊ครับผม เบียร์บูดจากช่องไหนครับ
เบียร์บูดหูดเน่าครับผม
ฝากไปกดไลก์กดแชร์เพจน้องผมด้วยนะครับเนาะ
ครับ ฝากด้วยนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง
ครับผม วันนี้จะเยียะอบหมูใส่ขมิ้นนะครับ วันนี้ผมใจ๊เป๋นหมูสามจั้นนะครับ แล้วก็ไส้ครับผม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะนี่นะ ซอยหมูสามจั้นหื้อปอดีกำเนาะ อันนี้เป๋นไส้ใหญ่นะครับเนาะ
อ้าย อ้าย ฮะ สีจะซอยจ้าเฮ้ย เติมพลังหน่อย
เออ เติมพลังหน่อยครับเนาะ
ครับผม เออ เปิ้นได้น้ำสมุนไพรไปซอยเร็วนะครับ
ของแท้ มาครับ เดี๋ยวหื้อแขกรับเชิญเฮาเป๋นคนต๋ำเครื่องแก๋งเนาะ วัตถุดิบก็จะมีข่าครับ
อ๋อ ข่า
ครับผม
ผมก็งงหมด
เอาอย่างสักข่าก่อน
หูดเน่าครับ
เครื่องอบหมูสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ ก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง หอมเตียม จะไคร้ ขมิ้นครับ ข่าแต๊ครับ นี่ข่าแต๊อยู่เพ่เนอะ กะปิ
ใส่เกลือลงไปครับ
โอ้ เกลือป่นยังต๋ำอยู่ สุดเนี่ยครับผม ได้ข่าไปแล้วมันคล่องเลย
พริกแห้งครับผม
ใส่ข่าครับ หอมเตียมครับ ใส่ลงไปเลย เอา เดี๋ยวใส่จะไคร้ลงไปครับผม ขมิ้นนี่ใส่หลายๆ นะครับเนาะ น้ำแก๋งมันจะได้เหลืองๆ นะครับเนาะ กะปิกับหอมแดงใส่ไปเลยครับ เออ บ่ได้ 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 ผงชูรสครับ ชูรส
ใส่ลงไปเลย กลมกล่อม อีซูซุครับ
เนี่ยครับผม
รสดี
โฆษณาอีซูซุเข้าได้นะครับเนาะ ผมก็ใจ๊อีซูซุอยู่ครับ <laughs> รสดีครับผม เครื่องแก๋งตี้เฮาต๋ำไว้ เดี๋ยวลงไปคั่วเนาะ อ้าว สบะเล็กโยสมะลาย
หมูครับ ใส่ลงไป
พ่อครัวสายโหดครับผม
ใส่ลงไปเลยครับ หอมนะ
อันนี้มันขาดบ่ได้นะ เนาะ
ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ ใส่ลงไปเลยครับผม
น้ำบ่ได้เติมไปสักหน่อยครับ หอมเนาะ เมนูแก๋งอบนะครับ เฮาก็ต้องใจ๊ไฟอ่อนๆ เนาะ ค่อยๆ อบหื้อมันสุกไปครับ โอ้ มัวกู้กั๋นนั่นกั๋นเนาะ ลืมครับ แก๋งตางเหนือต้องใส่เม็ดผักป้อมสักหน่อยนะครับเนาะ มะแขว่นนะครับเนาะ ใส่ไปตวยนะฮะ ครกน้อยๆ เนาะ ครกของโมจินะ เหมาะสมกับขนาดนี้นะครับเนาะ
อันนี้หยังครับนี่ ต๋ามขนาดครับ
ต๋ามขนาดครับผมเนาะ
โอ้โธ่
เม็ดผักป้อมกับบ่าแขวนตี้เฮาต๋ำไว้ เอาใส่ลงไปเลยครับ อบไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ไฟอ่อนๆ ครับ จ๋นหมูมันเปื่อยปู้นเนาะ มา เดี๋ยวจะใส่ผักกั๋นเนาะ เส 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 อันนี้เป๋นผักป้อมนะครับ หรือว่าผักชีเนาะ ต้นหอมเนาะ ซอยใส่ไปเลยครับ ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ นี่ครับ ว้าว ว้าว ผ่อกำเข้ากะ คือ
จิ้มน้ำก่อน
ครับ
หูดเน่าครับ
มา
เมื่อกี้จิ้มจิ๊นมาแล้วครับ
ครับผม
จิ้มไส้ครับผม
มาเป่าเลย
ลำหักปอดเด้อ
จ้ำน้ำแก๋งครับนี่ หอมอะไรแบบคันหอมอันขมิ้นครับผม สามจั๊นน้ำอะไรครับ เหมาะ เข้มข้น เหมาะแต๊ครับ สุดยอด